สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แล้วป้า
ใครอะลูก
อะไรคะ
มันต้องไม่ไม่ใครต้องเดินมา
พูดไหน
ใครเดินมา
ยายหกบอก
ใครลูกไอ้
ไหนยายบอกเออ
ไม่ใช่อันนี้ก็เป็นตรงนี้
เอาใหญ่หกอีหลี
โอ้ยายหกหนูจะเอาอะไรให้ยายหกกินเหรอลูก
เอาขนม
นมเหรอ
ขนมอยู่ไหนเราไปหาดูสิ
ค่อยรอฮะ
เห็นยายหกมากแล้วมันยายเทียมค่ะเดี๋ยวให้ยายหกกินใส่ขนมนะเอาคุกกี้ค่ะได้ค่ะลูก
ที่ไหน
เอ๊ะไม่ไงนะ
ว่าจะย้ายหกมาที่สกิดเลยดิ
ไหน
คุกกี้หนูเหรอลูก
ยายหกมาค่ะ
อยู่ข้างๆกล่องนมนั่นน่ะขนมคุกกี้เหรอลูก
เด็กหน่อยยายเจ็บน้อยอะไรก็
ไหนคะ
อุ้ยอุ้ย
หืม
อุ้ยอุ้ย
นี่ไงคุกกี้ไปให้ยายหกไป
เอาอุ้ยอุ้ยเอาโตเกียวก็หอมแถวนี้
เอาอาบน้ำเนาะ
ฮะ
อาบน้ำ
โอ้อืมหอมจังเลย หอมสุมือนั่นแหละเจ้ามันนี่หอมแปลก
ยายหกเอาเอากลับลิตาหน่อยยายหกเอาขนมไปลิตาหน่อยค่ะยายหกเบิ่งเพิ่นเห็นยายหกมาเพิ่นกะสีให้ป่าเบิ่งป้าหนูเห็นใครเดินมาว่าสันยายเทพนี่ยายเทพไว้เนี่ย เห็นยายหกเดินมาจากขนมให้ยายหกกินว่าสันนี่แกเป็นวรหกพี่ตาแกะเป็นไหมล่ะแกะให้ยายหกด้วย ให้เอามาให้น้องแกะให้ลูก
แกะให้หน่อย แกะให้หน่อย
มานี่ป้าแกะให้มา ยายหกแกะไม่เป็นเด้ยายเทพน่ะ ให้ยายเทพแกะให้เลยนะยายหกนะยายยายเทพแกะให้ค่ะ หนูเป็นยายเทพเหรอคะเหรอ หนูเป็นยายเทพเหรอ
ไม่ใช่ ไม่
หนูเป็นอนิตาเหรอ
อืม
หึเอาให้ยายหกเอาให้ยายหกนี่แกะแล้ว ยายหกเอาค่ะยายหก โอเค เห็นยายหกมาค่ะแต่ขนมให้ยายหกกินได้คนเนี่ยเอาแล้วเกี่ยวต่อมีเถียบประคักตัวนี้เออเออยายเถียบประคักตัวนี้
ๆเออก็จังว่าวะ
เห็นยายเห็นยายหกมา
เห็นยายหกยางมา
ป้าหนูเห็นใครมา
ก็ว่าอยู่ผู้ใดขอสักยางมันเอาเอาเอาเปล่าจากออก
เอาเอาเอา อย่าออกเสื้อเอออย่าออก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 
จากออกให้เจ้ายางหนีให้เออ
เอาบ่ บ่เวลาไม่เห็นป้าสมบูรณ์
ไม่เห็นเจ้าเอาออกบ่
โอ้โอ้เออมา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 
เอาออกบ่
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ